อ่าเก็บให้เพื่อนลูกให้เพื่อนให้เพื่อนอย่าหนีบไว้ <laughs> โอ้ยแซนตี้เรามีโอ้ยบีบแล้ว <laughs> สำเร็จเลยพ่อหนูจะเอาเข้าปากบ้างไม่ได้เหรอ เรามาแจกแม่นะเธอตกลงสรุปเธอไม่ได้แจกแม่นะนี่เธอกินเองเลย เธอกินเองเลยดูสิคะดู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  <laughs> ป้าพงเร็วๆบอกดูดูมีแบบว่าป้าพงเร็วๆหน่อย พอพลอยเร็ว <laughs> มาแจกขนมให้เพื่อนๆนะคะ ไปลุกไปทางนี้ปะ ปะปะ สวัสดีแม่แซกนะคะสวัสดีพี่อีทด้วยนะคะสวัสดีจ้าแม่จิมน้องบ่อพลอยสวัสดีเอาเลยเอาเลยเอาเลย ขนมค่ะเอาเลยหยิบเลย โอ้ เข้าเข้าแถวเอานะคะเข้าแถวเอาค่ะอ่ะเก็บไหมลูกอ่ะอันอันอันนี้ไว้ให้น้องกินหน่อยเด้อเก็บไว้ให้น้องถุงนึงมาโอเคคุณพ่อบอกว่าเก็บไว้ก่อน อ่าอ่าคนแจกก็หิวเหมือนกันเด้อนะคะโอ้โหอาปากเอาเลยตอนนี้ดู <laughs> ดูแซนตี้เรานะทุกคนโอ้ยนะพลอยบอกโตแล้วไม่ให้ค่ะ <laughs> มีเพื่อนทางไหนยังไม่ได้ขนมเรียกเพื่อนๆมาเอาเลยค่ะ อ่ะคุณครูฝากติดตามช่องน้องได้นะคะตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ น่ารักมากค่ะแซนตี้บ่อพลอยขอบคุณนะคะ แจกแล้วมาแซนตี้ดูเข้ามาในร่มอีกลูก แซนตี้มาแจกขนมค่ะเพื่อนๆมาเอาแล้วนะคะ น่ารักมากนะคะทุกคนนะคะสวัสดีพี่ซุปคนสวยนะคะสวัสดีแม่สิมนะคะพลาดช็อตเด็ดอะไรบ้างนะ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้แซนตี้มาแจกขนมเพื่อนๆนะคะแซนตี้ แซนตี้ใจดีจังขอบคุณค่ะนะคะ แม่จิ๋มจ่ายมาแค่หกร้อยห้าสิบคะแนนนะคะแต่คะแนนก็ยังเหลือนะคะ แซนตี้น้อยสวยน่ารักจังลูกขอบคุณค่ะสวัสดีแม่นงน้องพอยาวเข้าปากเด้อ <laughs> เรามาแจกเพื่อนๆนะคะเรามาแจกเพื่อนๆอ่าอ่าอ่าได้กันทุกคนนะคะเข้าแถวเข้าแถวเลยนะคะเข้าแถวเอาเลย อ่ะทางนี้ก็อยากได้เอาให้น้องทางนี้ก่อนนะฮะโอเคนะ <laughs> เอา บอพลอย พี่บัวก็จะมาเอาเหมือนกันพี่พลอย พี่บัวจะมาขอเหมือนกันนะคะมาขอขนมจากแซนตี้น้อยนะคะอ่ะรับเอาลูกรับเอาโอ้ยเอ็นดูผู้บ่าวมามาดูคุกเข่าเลยบัวพลอยส่งให้พี่ด้วย <laughs> พี่บัวบอกว่าส่งให้พี่ด้วยโอ้ยพี่บัวแหมเธอจะมาแย่งเด็กแหมเอ้ยหนอเออ <laughs> สรุป <laughs> อ่ะลูกๆไปเด็กๆเข้าแถวเอาเลยค่ะนะเข้าแถวเข้าแถวเอาเลยนะคะน้องบัวพลอยสวยน่ารักใจดีแต่แอบหวงขนมอยู่นะ <laughs> โอ้ยนะพี่บัวสุดหล่อนี่วันนี้พี่บัวก็มาทำงานนะคะมาทักทายเพื่อนๆแล้วก็รีบโหตาดีมากเลยนะเห็นบอกพลอยแจกขนมนะรีบมาอย่างไวเลยนะคะ อย่าลืมพี่พลอยนะ <laughs> พี่พลอยแม่จิ๋มก็เก็บไว้อยู่นะคะ โอ้ยบอพลอยน่ารักมากขอบคุณค่ะดูเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆอยากได้ขนมกับแซนตี้นะคะจากแซนตี้บ่อพลอยนะคะ มาเอาได้นะจ๊ะ สวัสดีครับพี่บัวสุดหล่อนี่นะคะมีมีแบบว่ามาคุกเข่าเนาะมีแบบว่าขอขนมน้องโอ้ยดูพี่บัวนะพี่บัวโอเคมุมนี้จะได้เห็นทุกคนแม่จิ๋มพรุ่งนี้ทำอีกหรือเปล่าพรุ่งนี้ก็จะทำอีกนะคะพี่จริงจังเราจะทำรอบเช้านะคะ รอบเช้าไม่แน่ใจว่าจะมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าคนคนเยอะเราก็จะแจกรอบเช้าถ้าไม่เยอะเราจะมารอแจกรอบบ่ายแต่พรุ่งนี้เราก็จะแจกอีกแล้วก็จะแจกวันอาทิตย์อีกนะคะแจกสามวันเลยเราแจกค่ะแจกฟรีค่ะ มาเอาเลยลูกมาเอาเลย โอ้โหน้องพลอยสวัสดีค่ะ Christmas สวัสดีพี่ก้อยนะคะ ใช่มาแจกขนมค่ะมาเอาเลยลูกไม่เป็นไรค่ะเข้าแถวเอาเลยนะคะแซนตี้เราใจดีนะคะ หยิบเลยลูกหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยอย่าหนีบไว้น้องพลอย <laughs> มีหนีบมีหนีบหวงขนมนะทุกคน <laughs> อ่าเก็บให้เพื่อนลูกให้เพื่อนให้เพื่อนอย่าหนีบไว้ <laughs> โอ้ยแซนตี้เรามีโอ้ยบีบแล้ว <laughs> สำเร็จเลยพ่อหนูจะเอาเข้าปากบ้างไม่ได้เหรอ <laughs> เอาอาปากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวดูโบพลอยแซนตี้เราหิวเหมือนกันนะแซนตี้เราหิวเหมือนกัน <laughs> โอ้ยหนอแซนตี้หิวขนมน่ารักขอบคุณค่ะนะคะพอแจกทางนี้หน่อยมาเลยค่ะมาต่อแถวนะคะสวัสดีพี่ไดมอนด์นะคะเปิดให้ด้วยเปิดให้ด้วย โอเค นะคะ ผู้ใหญ่ก็รับได้นะคะผู้ใหญ่ก็รับได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวได้กิน เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะอ่าให้เพื่อนค่ะลูกน่ารักมากนะคะมีห่วงใจคุณค่ะนะคะแซนตี้บอกพลอยสาวสวยขอบคุณค่ะ โอ้พ่อมาต่อไปรางวัลหนูนะคะต่อไปรางวัลหนู โอ้ยอาปากรอเลย <laughs> แซนตี้ก็หิวเหมือนกันนะแซนตี้ก็หิวเหมือนกัน โอ้ยหนอ ในในเจ็บมุกกันในฝรั่งเนี่ยนะแม่จุนฝรั่งเนี่ย คิดว่า แฝดหน้าเหมือนกันมากเดี๋ยวนะ แซนตี้หวังดีเปิดถุงขนมให้เพื่อนนะคะมารับขนมจากแซนตี้ได้นะคะมารับได้ค่ะให้น้องๆเด็กๆอ่ะมารับได้เลยค่ะ มาเร็วมาเร็วมาเอาเลยลูกมาเร็วมาเอากับน้องเร็ว อย่าอย่าเพิ่งบีบนะอ้าวรับเลยค่ะรับเลยค่ะแซนตี้มอบขนมนะคะ นี่โอ้ย <laughs> จะรีบไปไหนน้องพลอยอ่ะเพื่อนเพื่อนรับเพื่อนเพื่อนรับน่ารักมากนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะอ่าหนูกลัวหมดนี่ไปก่อน <laughs> กำแน่นเลยอยากกินใช่ค่ะ <laughs> เอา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 มีแย่งคืน <laughs> อย่าแย่งคืนน้องพลอยเรามาแจกเขามาแจกเพื่อนลูกเรามาแจกเพื่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยหนูบอกพลอยอ่ะเพื่อนรับเลยค่ะรับรับโอเคน่ารักมากนะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนรับได้ค่ะผู้ใหญ่ก็รับได้นะคะผู้ใหญ่ก็เอาได้ค่ะ ไปเลยค่ะเข้าไปเอาเลยเข้าไปเอาเลย เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะใกล้ๆได้ค่ะนะเอาไปใครจะเอา รับเลยค่ะรับอีกรับอีกรับอีกเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อพลอยมาแม่รับเองมา <laughs> ไม่มีใครรับแม่รับเองนะคะ โอ้ยเซนตี้ใจดีมีของมาแจกใช่ค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี น้องบ่อพลอยทุกท่านเลยนะคะน่ารักมากนะคะ พ่อหิว <laughs> พ่อหิวพ่อหิวของหนูละพ่อโอ้ยอาปากสกวางเลยลูกเอ้ย ดูทุกคนนี่แซนตี้หิวขนมเหมือนกันนะคะ หนูขอชิมหน่อยได้ไหมแม่อ่าได้ชิมแล้วค่ะนะคะแซนตี้เราก็หิวเหมือนกันนะคะ เอาไหมลูกเอาขนมเหรอเอาโอเค โอ้แซนตี้น่ารักมากวันนี้ใจดีนะคะถ่ายรูปยืนใกล้ๆได้นะคะถ่ายกับน้องได้ค่ะ ไปจับได้ค่ะจับได้นะคะโอเค แซนตี้มาทำหน้าที่แจกขนมให้เพื่อนๆนะคะน่ารักมากมายเลยนะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี น้องบัวพลอยทุกท่านเลยนะคะแซนตี้ก็หิวเหมือนกันเด้อ สวัสดีคุณพี่ค่ะน้องเขาจะกอดค่ะเขาจะกอดโอเค ไม่เป็นไรค่ะน้องกอดค่ะ น้องกอดค่ะน้องกอดน้องกอดน้องกอดค่ะ โอเค น่ารักมากนะคะ น้องน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคุณนมเห็นขนมฝั่งนู้นนะพอพลอยนู้นอยู่กับพ่อเยอะเลยพลอยเรามาแจกแม่นะเธอตกลงสรุปเธอไม่ได้แจกแม่นะนี่เธอกินเองเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอกินเองเลยดูสิคะดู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 
ไอ้ปล่อย พอแล้ว
ป้าพงเร็วๆบอกดูดูมีแบบว่าป้าพงเร็วๆหน่อย พอพลอยเร็ว หลบก่อนหลบรอนลูกหลบรถก่อนเร็วหลบรถก่อนเร็วหลบรถ
ลบรถมาไอ้ปล่อย ไอ้ไม่ต้องดื้อบ่ไอ้ยังดื้ออยู่ไอ้
ตกลงแม่ไม่ได้กินนะคะแจกนี้คือบ่อพลอยกินเองหมด คุณพ่อกอดขาไว้นะคุณพ่อกอดขาไว้นะเรื่องโพสท่าสวยยกให้น้องเลยขอบคุณงานนะเรื่อง
หมดแล้วหมดแล้วลูก
กินไว้ใจหมดแล้วลูกหมดแล้วดูโอ้ยเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆไปโน่นๆอยู่กับพ่อเยอะแยะ
มามานี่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  นี่นี่เต็มเลยนี่นี่นี่
อยู่กับพ่อเยอะแยะโน่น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 เห็นไหมโอเคเห็นละ
นี่นี่มานี่ นี่
ไปเอาตามพ่อแล้ว
นี่ มา มา
โอ้ยสุดๆนะคะ
อันนี้หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เออเธอลูกป้าพงหนักมากค่ะใช่ค่ะจะเอาอีกป้าพงบอกว่าหมดแล้วไม่เชื่ออีกนะทุกคน
อ่าอ่า
โอ้สุดๆ
เอาเอาออกไปข้างนอกหน่อยโอ้โอ้โอ้
ป้อนไม่ทันแล้วใช่ค่ะป้อนไม่ทันเลยดูนะ
ไอ้ไอ้
พลอยขอส่วนแบ่งด้วยพลอยขอส่วนแบ่งด้วยอาปากอ้ำอร่อยไหมอร่อยเลยนะคะ
ผงชูรสทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูผมร่วงนะ
เดี๋ยวผมล่วง
พี่อ้อมบอกว่าผงชูรสทั้งนั้นเลยพ่อพาบอกว่าเดี๋ยวผมล่วงลูก
เนี่ยแต่เรื่อง
อ๋อนะคะ แม่กวางน้อยของแม่แม่น่ารักมากค่ะสวัสดีแม่โมค่ะนะคะป้าใจดีป้อนหนูอีกอีกอีก
มีซอสด้วยเหรอ
โอ้ยหมดแล้ว
ซันต้าบ่อพลอยขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ตุ้มนะคะ
กลายเป็นแฟนแฟนตี้แจกแล้วให้เราป้อนอีกทีหนึ่ง
ใช่สรุปก็คือแม่ไม่ได้กินนะหนูกินเองหมดนะแจกให้แม่แล้วให้แม่ป้อนหนูน่ะ
ลูกร้อย และค่อยปล่อย
<laughs> ไปแล้วเห็นขนมแล้วไปแล้วตามคุณพ่อไปแล้วนะคะดู อิจฉาแม่อิจฉาแม่พงอยู่ใกล้ไปบ่อยนะใช่ไหมนะอิจฉาป้าพงเลยนะคุณแม่ชมอย